วันนี้เราก็มากับนี่เลย Princess Set นะคะ เป็นเซตเจ้าหญิงนะคะ สินค้าใหม่ภายใต้แบรนด์ เอ็น บี นั่นเอง วันนี้เราก็จะออกไปข้างนอกกันนะคะ อันดับแรกอาบน้ำเสร็จก่อนจะออกไปอย่าลืมทาน้อง เอ็น บี นะ ตัวนี้จะเป็นเซตกลางวันนะคะ ตัวนี้จะใช้กลางวันนะ มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก แล้วมีผงจากไข่มุกด้วยทุกคน ทำให้หน้าเงานะคะ อันนี้คือทาไปแล้วรอบนึง อันนี้ก็มาทาซ้ำให้ดูอีกรอบนึงนะคะ คือเงาไม่พอแก้มไม่อมชมพูเลย นะ อืม ดูความเงาของน้องทุกคนค่ะ ตัวนี้มีกันแดดด้วยนะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ แดดจะแรงแค่ไหน ตัวนี้ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกเลยนะคะ ทาไปเลยค่ะ ดู ดูความเล่นแสงของน้องนะคะ ทาทำไปอีกเลยค่ะ อืม นะใครที่มีปัญหานะคะ สิวฝ้ากระนะคะ อยากจะหน้าใส หน้าติดสาร หน้าแพ้สาร อยากจะหน้าใสนะ แนะนำเลย ตัวนี้คือไม่มีสารปลอด ไม่มีสารสเตียรอยด์นะคะ ใช้ดีมาก ตัวนี้ปลอดภัยแน่นอนนะคะ แต่ไม่แนะนำคนท้องใช้นะคะ อ่า เป็นไงคะ เดี๋ยวรูปให้เสร็จก่อน นี่นะคะ ตัวนี้นะ อยากจะบอกว่าใครที่สนใจนะคะ อยากจะลองนะคะ สามารถสั่งซื้อได้แล้ว วันนี้ใครที่สนใจนะคะ